ครับ
เออวันนี้รปภมาด้วย
สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้
ธนาคารไทยพาณิชย์
มาวัด มาทำบุญวัดพันท้ายนรสิงห์ครับ
อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพใหญ่ นะเป็นเจ้าภาพใหญ่ คนใครวะนะหิวน้ำเดินลงไปนู่นตัวเตี้ยเตี้ย
นี่ครับ วัดพันท้ายนรสิงห์
กุ๊ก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 
คนหลายรถกันหลายครับ
เออเจ้าของกุกุสันโธ ขอบคุณนะครับขอบคุณวันนี้
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศรถ รถหลายแห่ง
ธนาคารไทยพาณิชย์นี่เป็น
ไม่ยังครับนี่ครับ
ประธาน
ดีจ้า
เจ้าภาพใหญ่ของการทอดกฐินสามัคคีวัดศาลพระไทย
มาทำอะไร
ทำบุญไง
นรสิงห์ เอาชลบมาให้
มาทำบุญมาทำบุญกฐินไงบุญกฐินไง
เอาอปปรมา
บุญกฐินวัดพันท้ายครับวันนี้ครับ
โดยความสะดวกด้านนู้นด้วย
รถเยอะ
นะส่วนหมู่เจ็ดเราไม่มีชลบนะครับต้องขออภัย
เดี๋ยวรออีก สมาชิกอีกก่อนนะครับ
เอาก็เอาผู้ช่วยกับผู้ใหญ่มาก็ติดเรื่องไง
กำลังหลงทางอยู่
เออ แต่จะไหว้พระพันท้ายก็ถอดรองเท้าไว้ข้างล่าง
นี่ครับ มากับบิ๊กไง
สวัสดีครับ
เอาแลกตังค์ทางนู้นเลยครับ
ไม่ครับ
มาทำบุญ
ไปทางนี้ได้เลยเนี่ย
ทำบุญ
เออไปได้เลยขึ้นทางนี้ก็ได้เนี่ยขึ้นไปโน่นไปทะลุ
บ้านทอดกฐิน ทอดกฐินครับ
ทอดกฐินวัด
ออกทางนู้นเลย
พันท้ายนะ
ครับวัด
นั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องเดินอ้อมไกล
วัดพันไทยครับผมไป เบิ่งกันครับมันนั่งท้ายทางแอร์
อ๋อเดี๋ยวไปอ้อมใหญ่อ้อมน้อยๆก็พอ
ในตำนานยังไม่เห็นมาอยู่ครับ
ตั้งแอร์ลงทางอยู่ครับ
เออไป
เราเข้าไปวัดครับวันนี้เนี่ย ครับ ฮอดแล้วครับนี่ครับ ตูทางเข้าวัด วัดศาลพันท้ายนรสิงห์ คนหลายครับ ทำบุญกฐิน เมื่อนี้บุญกฐินครับทอดกฐิน คนหลายพี่น้องเออ คนหลายแห้ง ทอดกฐินครับวันนี้ครับลงน้ำเต็มอยู่ เห็นวัดพันท้ายครับ
ไปด้านขวา
คนหลายแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ
จุดถวายซองกฐินครับ
โบสถ์
ทางต้นกฐินนะครับ สำหรับซองกฐินที่จะมาถวายนะครับด้านขวามือนะครับ จุดถวายซองกฐินนะครับ ขวามือครับจุดถวายซองกฐินนะครับ เดินด้านขวาเลยครับ สำหรับซองกฐินนะครับที่จะมาถวายนะครับ
คนมาถวายกฐินครับ
ด้านขวามือครับ
ทอดกฐิน
จุดถวายซองกฐินครับ
กินลงใจ
เข้าไปเข้าไป
ซองกฐินที่จะมาถวายนะครับเชิญด้านขวามือครับ
ครับ เข้ามาข้างในวัดแล้วครับวันนี้ครับ
ถวายจุดถวายซองกฐินนะครับ
คุณยายอยู่ข้างนอกหากินลงท่านอยู่
ด้านนี้เลยครับ
อิ่มไปครับ
กินได้อย่างเดียวเอง
<laughs>
อ่าซองกฐินที่จะมาถวายนะครับเชิญด้านนี้นะครับ
นี่ครับคนหลายแห้งครับนี่ครับภายในวัด
ด้านขวามือนะครับ อ่าซองกฐินนะครับ
ฮะ
ที่จะมาถวายนะครับเชิญด้านขวามือครับจุดถวายซองกฐินนะครับ
คนหลายครับ เข้าแถวกินลงท่านเต็มอยู่ นี่ครับลองทำบุญ
ทางขึ้นประตูโบสถ์นะครับ
ทำบุญครับ
รับซองกฐินที่จะมาถวายนะครับด้านขวามือครับจุดถวายซองกฐินนะครับ
ทอดกฐิน คนหลายครับคนหลาย
เชิญทางนี้ครับขวามือครับจุดถวายซองกฐินนะครับ
คนครับ คนหลายครับคนหลาย
ซองกฐินนะครับ จุดถวายซองกฐินด้านขวามือครับ เชิญด้านขวามือเลยครับ จุดถวายซองกฐินนะครับ
ย่างหากินลงท่านครับ
ซองกฐินที่จะมาถวายนะครับ ด้านขวามือครับ ซองกฐินที่จะมาถวายนะครับด้านขวามือเลยครับ
กินลงท่านถาสมาชิกกัน ผู้หนึ่งหลงทางครับได้มาฮอด
ถวายซองกฐินนะครับ ที่จะมาถวายนะครับเชิญด้านขวามือครับ
นี่ครับภายใน คือภายในวัดครับ โรงทานส้มตำครับ โอ้ตำบักหุ่ง ต่อคิวเห็นยังนี่
ตำบักหุ่ง
ครับต่อเฮ็ดโรงทานตำบักหุ่งครับ เต็ม ครับโรงทานหลายๆครับ จักสิกินอิหยังเลือกอยู่ เต็มเลยครับเดิน ก๋วยเตี๋ยวก็มีครับ ขนมจีนไอติมมีครับ คนก็หลาย ต่อแถวเต็มอยู่ครับ ได้ยังไม่กินครับ นี่ไงส้มตำ
แซ่บจ้ะ กินลงทาน แซ่บ
แต่แซ่บเลยแซ่บปะ
แซ่บ
เออ แซ่บครับ
แซ่บเนาะ
ซีมมึงดู
ไทยวะเนี่ย มันได้กินลงทาน แซ่บแซ่บแซ่บอยู่
อ้าวไม่ได้เลย
จะกินไอติม คือไปเอไปใส่ละ
อืม แซ่บอยู่ครับแต่ผมแซ่บอยู่ ตำร่วมกันเลยเนี่ย
ถ้าเป็นจะได้บุญหลายอยู่เขาเจ้าตำแซ่บ
น่ะ มีคำบอกแง่เลย ต้นเงินกฐินครับ
นะครับทางขึ้นบันไดโบสถ์นะครับ
ครับมาเนี่ยถวายซองกฐินครับอันนี้
ด้านขวามือนะครับ
ทำอะไรครับ
จุดถวายซองกฐินนะครับด้านขวามือนะครับ
ถวายซองกฐินครับ
ขึ้นบันไดโบสถ์นะครับจุดถวายซองกฐินนะครับ ถวายซองกฐิน
ถวายซองกฐินครับ
แล้วมีวัตถุมงคลนะครับ จุดถวายซองกฐินด้านขวามือนะครับ เดินด้านขวามือทางขึ้นบันไดโบสถ์นะครับ จุดถวายซองกฐินนะครับเชิญด้านขวามือเลยครับ ถวายซองกฐินด้านขวามือนะครับ
ครับนายธงมา
จุดถวายซองกฐินด้านขวามือนะครับจุดถวายซองกฐินด้านขวามือนะครับ ทางขึ้นบันไดโบสถ์นะครับ
คลิปนี้เขาก็ ถวาย น้องกฐินแล้วเขาก็ เขาเข้าไป
ขวามือนะครับ ทางขึ้นบันไดโบสถ์นะครับ
ครับมาเนี่ยถ้าถวายสังฆทานครับอันนี้ เอ๊ะยังครับอันนี้
ถวายสังฆทานมาเนี่ยครับ
สำหรับซองกฐินที่จะมาถวายนะครับ
ถวายซองกฐินล่ะถวายสังฆทานต่อครับ
จุดถวายซองกฐินเลยนะครับ
ถวายกฐินแล้ว
ด้านขวามือนะครับทางขึ้นบันไดโบสถ์นะครับ
บัดนี้กฐินถวายสังฆทานครับ
ครับ
นะครับ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะเพื่อจะมีอย่างดีๆเขามาในชีวิตครับ
สำหรับซองกฐินนะครับที่จะมาถวายนะ เชิญด้านขวามือเลยครับทางขึ้นบันไดโบสถ์นะครับจุดถวายซองกฐินครับ
ครับ
สำหรับซองกฐินนะครับที่จะถวาย
ครับมาเนี่ยครับหากินข้าวครับมาเนี่ยกลับไปหากินข้าวกลางทะเลก่อนครับ ครับมาแล้วครับวันนี้มอนมองกินข้าวแล้วเอาไม่มานะ เขาสิไปยัง ขี่เรือไปกินข้าวบ่ นี่ครับจะนั่งเรือไปกินข้าวกลางทะเล ครับมาเนี่ยมากินข้าวครับมากินข้าว กินข้าวข้างทาง ร้าน ครัวกลางน้ำครับ
เอาเฮียไปแม่เลย
สองกล่องสามกล่อง
เออ แวะกินข้าวครับ ไปทำบุญมาแวะกินข้าว นี่ร้าน ร้านเดิมครับ ครัวกลางน้ำ ว่าจะไป ล่องเรือกิน กลางทะเลแหละครับ แต่เขาปิดแล้วครับ เพราะว่า ร้านมันทรุดเขาปิดถาวรแล้ว แต่นั่งเรือ ชมวิวได้ครับ ก็เลยมากินที่นี่ ครัวกลางน้ำครับ อาหารอร่อยร้านเก่า มาครั้งก่อนนั่งนี่ครับ อันนี้มานั่งริมนี่ครับ
เขาจะเขามาต่อให้นะ มันยังกลับไปก็มาเลย
นี่ครับ กำลังเห็ดใหม่ครับ กำลังทำใหม่ นี่กลับมานั่งที่เดิมจนได้ครับ มาแล้วป่ะเนี่ยแนวกินครับพี่น้อง หอยแมงภู่
นางรม
เฮ้ยหอยนางรม
อย่าบอก อย่าบอกเย็นจะได้มาบอก
มาพี่น้องมา จดสักก่อนจดจังไรสักก่อน เอาเอาเอา
ช่วยเราป่ะ
เอาขาเชือกก่อนขาเชือกก่อนขาเชือกก่อนพี่น้อง
ขาเสื้อขาเสื้อ
ครับผม
เอาขาเชือกก่อนนะครับ
มีแต่ส่วนของขาเสือจะมีมีอย่างดอกมีโลกอย่างดอกคือขาเสืออย่างเดียว
อ่าเสือ
ขาเสือ
แล้วมีแต่เสื้อโลกแค่ทางนี้
ด้วย
หอยนางรมครับ
เด้อกินเด้อ
โอ้ยามันหย่อนนี่วะ
หวานครับ
มืด
กินก็ผักเสกครับกินคู่ก็ผักเสกเสียหวานคู่ก็ก็
มาจากหอยนางรมแซ่บๆ
กินคู่ก็ผักเสกครับ
หิวบ่ครับคือจังไง
หิวจะไปลงห้างก็กินได้ ตำหงสองจาน
โอ
กินเราไม่ได้บอกกิน้เรียกกลับ
หมดนะ
อากาศสุดยอดมึงจะ
ถ้าเรากินเก้า
มึงจะตั้งมึงจะตั้งไปวัดพันไทย ศาลพันท้ายหันจะตั้ง
ถ่ายลงช็อตก่อน แต่ว่าเอาทั้งหุ่นตอนนี้สองที่
อะไรเนี่ย นี่เนี่ยกล้วยไม้ที่ที่เงี้ยอะไรที่เงี้ยข้าวปลูกกัน
อะไรบ่
แรกๆกันมั้ง
มามาพี่น้องมา
บ้านมังกรแดดเงา
แรกๆกันเนาะ
หอยนางรม
เนี่ย
ตอนนี้หายหมดแล้ว
วางเลยครับ
นะนี่
ครับ
กินได้เนี่ย
กรอบกรอบ
ร้อย
อืม หวาน
เอ้า
ต้มยำมาอีก
ต้มยำครับ ทางนั้นละเอาวางก่อน
ตั้งผู้สองหมอไปก่อน
หม้อเดียวต้มยำหม้อเดียว
ไหล
กระเพรามันหลาย
คอยตักเอา
ไม่มีถ้วยแบ่ง
เอาด้วย
ต้มยำน้ำข้น
มันจะได้กินหลายๆอย่างมันมีแค่นี้บ่ได้มันเชื่อมกันถึงอยู่
เอาข้าว
เชื่อมกันถึงอยู่เชื่อมกันถึงอยู่
คนมันหลาย
ทีมงานนายธงกินเที่ยวตลอดจ้ะมื้อนี้มากินอย่างเดียว
ครับ มากินอย่างเดียวมาบ่เป็นยังครับ
ก็ถึงเราครับ จะได้อยู่แล้ว
เดี๋ยว ชีวิตสารมา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน กินอย่างเดียว กินเดียวอย่างเดียว
ว่าให้ ให้เราก่อนให้เราก่อน
ไม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ตรงนี้
ให้เราแข็งแรงก่อน คือคือคือเราจองแพ้ได้เนาะจองจองแพ้ได้คือ
ต้องกินผัก
เพื่อนอย่าง
เราเป็นนั่น
อันนั้นปลูกผักแค่
ต้องจักเขาเขา
เออเราจองเขา
ไปเลยคนละตอน
เขาไป ดินเนอร์ดินเนอร์เขาห้องดินเนอร์
ทอดมัน
แต่ยังต้องเอารถไปคนเดียวเอาไปคันมันอัดไปเลย
เขาจุดเดินกันไปเบิร์ดเนาะ
ต้มยำครับต้มยำ
เราเนี่ย ตัวว่าขี่มาคนละคันเนาะ
เอาเอาน้ำจิ้มมาให้เอเนี่ย
อันนี้เอเป็น
เขาจะย่างอย่างเนาะ
แล้วเอ
บ่มีบวงบ่วะ
สองสอง
สองบอกผมเนาะที่นั่งอย่างแต่มันกวางที่นี่เนี่ยให้
ครับต้มยำครับ
ตัวกันไปนั่งแค่ไป
ว่า
คนอีสานใส่ซ้อนนี่บ่เป็นจ้ะ
ขาพับ ขามันแบบ
คือต้องใส่ซ้อนเรา
งอ แล้วตัวมือเขาดีไซน์ดีแล้วครับนาง
นะครับ
ทางซีว่าไงข้างหลัง
อืม
ครับ
อ่าครับ
สำหรับเด็กหน่อยมันขาบอลนั่นไปขาบอลสั้นแต่มันนั่งระยะไกลว่ามันไหนหรอก มาเห็นรถหลายพามันจอดยากอีกกันโอ้ว่ะ
อืม
ว่ามันสด
แซ่บอ่ะ
เติมพลังเขาบอกว่า เขาว่ากินหอยแมงภู่เอ้ยหอยนางรม
ไอ้พวกกันเด้เกี่ยวกับพวก
อันนี้มันต้องกินหอยมันต้องกินหอยหอมทอดนะ
แค่สัตว์เล็ก
อืมแล้วกระเทียม
อืม หิวครับ
เอาช่วงนี้กินข้าวแซ่บจะเรื่องอาหาร
มึงครับ มึงนั่งเอกซองหิวครับ ไปวัดมาโล่งข้างครับได้กินย้อนนี่นอนผู้เดียวเลยนะ
ย่างไปหาเขาแถว
แซ่บ ก็ได้เร็วแล้วคนบ่หลายบ่ตอนนั้นมันนี่คนหลาย
นี่ครับคลิปนี้เอาไว้ทำเนียนะครับได้
แต่
มาจากกินข้าวจ้า
ปลาไป ขออยากกินข้าวกัน
แดกแล้ว
นั่งเอกหิวข้าวแห้ง อ่ะ
จ้าสวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่น
บ๊ายบาย
กุ้งมาก่อนเหรอครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกินกุ้งก่อนเดี๋ยวเอาไป
เอาเบิ่งกุ้งก่อนมาเนี่ย
กุ้งมาแล้วคุณนะ
โอ้กุ้งกุ้งกุ้ง
อืมมาแล้วครับอันนี้ เมนูพิเศษ กุ้ง
ตั้งหันแล้วครับนี่ตั้งนี่ละ จะค่อยอันนี้
อันนี้ เบิร์ดไปนะเก็บไหม
บ่ยากบ่ยากอันนั้นมันพวกนี้พวกมันบ่มันบ่พอซ่าดอกกันได้แท้นี่เข้าไปแล้ว
คิวว่างเยอะแยะ เย็บสิเย็บ
กุ้งกุ้งไข่
เอาถ่ายรูป
โลหะร้อยนี่
ครับ
แปดร้อย
แปดร้อยไม่ใช่เขาสั่งมา
มีกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำ
อันนี้กุ้งใหญ่อันนี้กุ้งเล็ก
ผมแช่น้ำปลา
เออกุ้งแช่น้ำปลา
อ่ะ เอา
ถ่ายรูปปะที่จะนั่ง
เอาฝากไว้สำเนียงกันนะครับ
ยังขาดยังยัง
ขออยากกินข้าวจ้า
ขออยากกินข้าวกัน
ขาดนะครับ ครับผม
ครับ
ยังขาดอะไรอยู่เลยเหรอ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งลูกพี่
ฝาก กดติดตามเลยนะครับ
ขาดปลากระพงไม่ได้หรอครับ
นี่ครับกุ้งยังไงฝากกดติดตามมัน จะมีคลิปต่อไปอีก
ปลากระพงมันมาก
กดซับตะไคร้ให้ให้ธงกินเที่ยวตลอดในเด้อครับ ไป
คลิปหน้าช่างอูดว่าสิพาไปเที่ยวเที่ยวเหนือจ้า
ไปแซ่บ
ไปว่าขึ้นเหนือตัวเฮา
ช่างอูดว่าสิพาขึ้นเหนือ
เออขึ้นเหนือ
เจอกันคลิปคลิปเหนือจ้า
ครับ
เจอกันภาคเหนือครับคลิปหน้าครับ
เหนือเลย เหนืออย่างเดียวเนาะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวทีหน้า